สวัสดีครับ วันนี้จะมา สอน วิธีทำให้หายเป็นหวัด โดยที่ไม่ต้องกินยา คือวิธีนี้เป็น วิธีที่ทดลองมาแล้ว และได้ผลจริงๆ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ มียาหม่อง แล้วก็ เอายาหม่อง ทาไปที่ ส้นเท้าใต้เท้าครับ ไม่ต้องทาหนามาก แล้วก็ไม่ต้องทาบางมาก ให้มันอยู่พอดี ช่วง ช่วงเท้าฮะ สองข้างครับ จากนั้น เราก็ใส่ถุงเท้าทับแล้วก็นอน ตื่นเช้ามารับรองหายครับ ไม่เชื่อลองทำตาม ถ้าไม่หาย มาด่าผมได้ เป็นวิธีโบราณนะ ขอบคุณครับ